เลขสามเอ่อเลขห้าข้างบนทับเลขสามเขาเรียกว่าจะมีปรากฏการณ์ด้านลบเกิดขึ้นในเมืองคือฝนตกขี้หมูไหล คนอะไรหรือเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นในเมืองให้ฮือฮาถ้าเกิดเหตุการณ์นี้นะที่ว่าฮือกันทั้งเมืองเนี่ยมันอะไรวะเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ยสอง เศร้าโศกหมู่ ตายหมู่ เจ็บหมู่เสียหายหมู่ยังรอเกิดตลอดทั้งปีโดยเฉพาะเริ่มตั้งแต่หลังสงกรานต์เป็นต้นไปมันซาเป็นระยะหนึ่งป้าฟองกลัวจริงกลัวเรื่อง เรื่องตายอ้าวยกตัวอย่างง่ายๆจู่ๆตูมที่สุพรรณอ่ะไอ้ที่พลุระเบิดอ่ะไปกันแบบไม่รู้ตัวเลยแล้วก็มีเรื่องเศร้าเขาก็เศร้าโศกเสียหายหมู่เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ยังไม่จบฟืนไฟแรงมาก เพราะว่าราหูทับราหูเลขแปดฝรั่งทับเลขแปดไทยนั่นไฟราหูทับเลขศุกร์เลขหกไทย นั่นคือไฟทั้งนั้น ไฟจะแรงมากฟืนไฟจะแรงมาก
ตามที่โหรฟองสนานจมรจันทร์ ได้ทำนายไว้ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์และหลายสื่อ ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วรวมทั้งล่าสุดในรายการคนดังนั่งเคลียร์ทางช่องแปดว่า ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ให้ระวังอุบัติเหตุหรือเรื่องใหญ่ร้ายแรงที่จะทำให้เกิดการเจ็บหรือตายหมู่หรือเสียหายมากมาย ที่มีโอกาสเกิดแบบแปลกประหลาดไม่คาดฝันทุกทาง ทั้งดินน้ำลมอากาศและไฟนั้น สิ่งที่เกิดมาแล้วถือได้ว่าเป็นเพียงน้ำจิ้มหรือหนังตัวอย่าง ได้แก่ หนึ่ง เมื่อ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เครื่องบินเล็กตกที่จังหวัดสมุทรสาคร นักบินตายหนึ่งคน สอง วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เครื่องบินเล็กตกที่บางปะกงตาย เก้า คน และกลางดึกวันเดียวกันโคลนถล่มที่ภูเก็ตตาย แปด คน สาม วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกิดเหตุใหญ่อุโมงค์รถไฟความเร็วสูงไทยจีนถล่มที่นครราชสีมาต้องปฏิบัติการค้นหาช่วยชีวิตตลอด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ชั่วโมงทั้งฝ่ายไทย จีน แต่ผู้ที่ติดอยู่เสียชีวิตทั้งหมด สาม คน โหรฟองสนานได้ทำนายเพิ่มเติมในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่า สิ่งที่อยากบอกต่อคือว่าเมื่อหนังตัวอย่างฉายไปแล้ว ต่อไปนี้หนังเรื่องหรืออุบัติเหตุเรื่องร้ายแรงขนาดใหญ่ เจ็บตายเสียหายหมู่ของจริงกำลังรอเกิดไปจนถึงประมาณ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เผื่อเวลาเพิ่มอีก เจ็ด วัน หลังจากนั้นปรากฏการณ์นี้จะค่อยๆจางไปรอเกิดรอบใหม่ปีหน้า เพราะตามเกณฑ์แล้วสื่อล่อเรื่องนี้ยังจะเป็นไปถึง สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง จะหนักหรือเบาขึ้นกับลีลาของดาวร้ายที่จะทำมุมกับดวงชะตาเมืองในแต่ละช่วงเวลา ทั้งนี้เกิดจากปรากฏการณ์ทางโหรคือ เกิดการตรึงกันในดวงชะตาเมือง ระหว่างดาวมฤตยูจรเลขศูนย์อาราบิกเจ้าของภัยอาเพศ กับพระอังคารดาวประจำชีพเมืองเลขสามไทย และพระอังคารจรเลขสามอาราบิกมาเดินในราศีมิถุนทับดาวมฤตยูดวงเดิมเลขศูนย์ไทยในดวงชะตาเมือง อีกทั้งพระเสาร์จรเลขเจ็ดอาราบิกเทพเจ้าแห่งความระทมเดินในราศีกุมทำมุมถึงราศีพิจิกซึ่งเป็นภพมรณะของดวงเมือง ดาวมฤตยูตัวแทนของเหตุร้ายเหตุการณ์ไม่ทันนึกคิดการพลัดพราก การฆ่าตนเอง ความเศร้าโศก พระอังคารเป็นตัวแทนอุปัทวเหตุความตายการบาดเจ็บความคลุ้มคลั่งอาวุธยาพิษ การต่อสู้การทะเลาะวิวาทกลอุบายเล่ห์เหลี่ยมที่ใช้ประหัตประหารกัน เหตุใหญ่ที่เคยเกิดในอดีต จากปรากฏการณ์ตรึงกันของดาวสองดวงนี้และมีดาวอื่นผสมโรง ตามวาระร้ายของเมืองที่แตกต่างกันไป อ้างอิงจากปูมโหรในอดีตเพื่อจะได้เป็นภาพสะท้อนและระวังตัวกัน จากที่เก็บข้อมูลมาเช่น หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกิดเหตุสลดสังหารหมู่ ที่นากลางจังหวัดหนองบัวลำพูตาย สามสิบแปด คน ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รถทัวร์กรุงเทพ นาทวีชนต้นไม้หาดวนกร อำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รถฝั่งคนขับพังพินาศผู้โดยสารทั้งแถบตายหมู่ สิบหก คนเจ็บ สามสิบสาม คน ขณะที่ผู้โดยสารอีกฝั่งปลอดภัยอย่างน่าอัศจรรย์ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงงานพลุที่สุพรรณบุรีระเบิดราบเป็นหน้ากลองตาย ยี่สิบสาม คนสาหัส เจ็ด คน หรือย้อนลึกไปในอดีต เกิดเรื่องร้ายในประวัติศาสตร์ชาติไทย คือ สิบเจ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ยุทธนาวีเกาะช้างจังหวัดตราด ทหารเรือไทยได้สางแค้นฝรั่งเศสจากเหตุการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสองได้ แต่ต้องพลีชีพไป สามสิบหก คนรวมทั้งผู้การเรือหลวงธนบุรี นาวาโทหลวงพร้อมวีรพันธ์ แปด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ กองทัพญี่ปุ่นบุกประเทศไทยทางภาคใต้หลายจุดปะทะกันประมาณ ห้า ชั่วโมง เจ็บตายหมู่ทั้งสองฝ่าย ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เครื่องบินสัมพันธมิตรทิ้งระเบิดบางกอกน้อย บางซื่อ และยังมีดาวพฤหัสบดีจร เลขห้าอาราบิกทับดาวอังคารในดวงชะตา เลขสามไทย จะมีปรากฏการณ์ด้านลบในเมืองคือฝนตกขี้หมูไหล คนอะไร หรือเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นในเมืองให้ฮือฮา ทั้งยังมีเหตุการณ์เศร้าโศกหมู่ ตายหมู่ เจ็บหมู่ เสียหายหมู่ ยังรอเกิดอยู่ตลอดทั้งปี โดยเฉพาะเริ่มตั้งแต่หลังสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป อาจจะเกิดขึ้นแล้วซาไป แล้วเกิดใหม่อีก และเรื่องเกี่ยวกับไฟจะแรงมาก เพราะราหูจรเลขแปดอาราบิก ทับราหูในดวงชะตา เลขแปดไทย และทับพระศุกร์เลขหกไทย เหล่านี้คือไฟทั้งนั้น ดังนั้น เรื่องเกี่ยวกับไฟจะแรงมาก
ไม่มีถังดับเพลิงนะเด็กอยู่ในรถ เอา